ช่องต้าสามหวกเกมครับกับฮีโร่อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ครับผมกับเกมมบอถือเล gend ครับอ,าาอันนี้เป็นโหมดกันดับนะครับผมในครั้งแรกของผมเลยโอ้โหไม่โดนไม่เจ็บไม่ทำอะไรอนะไอย่างโี้โอ้คุณยาวนานเกิน เฮ้ยล่างเราไหวไเนี่ยไม่ทันปกไม่ทัน I was supposed to marry him, can miss out. First blood. An enemy has been slain. Tears and laughter such extravagant graces. เอาเปล่าเอาบอเพื่อนค่อยเยอะด้ได้เฉยโอ้ยเดี๋ยวแล้วระวังครับ The silence of Necrokeep is too cold, too loud อ๋อไม่แหลอะอรัอทำไรได้นะทำไรไม่ได้เลยเรียกมาให้ใช้หรือผมใช้ไม่เป็นห <c oughs> ลบใส่โฟกเพื่อน เฮ้ยบอดแล้เนี่ยวิ่งไถ่ป้อมซะขนาดนั้นเฮ้ยนี่หมดอันดับนะเพื่อนนะครับเฮ้ยหรือว่าเขาใช้กันอย่างนั้นหรยอังไงือยยังไค ได้ใช่ครับที่จบแลครับแต่านานเกินยืดเจื้อ for the fallen oh lowen think twice before you lay your finger on us you. your team destroyed a turret double kill we hold on บอดไปแ <laughs> ล้วจบเลยรีบป้อมรีบจบเลยไี่เดียวไปไม่มีอะไรดี ันนี้ตายจริงลุงในฐานะนี้ยังไงครับทีมผมโอ๊ยขออภัยครับมาแล้วคู่หูคู่ฮายังไงดีนัดแล้วโอ้โหดูอะไรยอดเนาะจับจับทันทุกเหตุการณ์โหเจ็บทั้งคู่ทัง แรกๆกันไปครับเสียเลือดทั้งคู่อาจารมันมา่อนเล่นโออนอีได้ Slain the Turk. You have slain oh. an enemy! ดได้ได้เกมชนะที่ป้อมครับเอาเดียเ๋ยนเออโอ้ไม่ได้ไม่ตายไม่มีตัวไหนตายมากันหมดยังไงยังไงนิดเดียวโอเคหนึ่งสี่หนึ่งสามเอาไม่ลงยังไง วุ่นวายเดินไปเดินมาโอ้โหนะครับเจะตกเกตราจะตกยืนนิ่งบอดปะเนี่ยเพื่อนมีแรงนะถึงจะเป็นแรงแรกก็ตามเอาละโอ้โหฝั่งนู้นเขาไล่กันมันเก็นะครับม,มันชักจะนานเกินไปละไม่ได้เล่น แคลลี่เลยต้องหน่งอันนี้คนระับทำให้จบช้ามากแคลลี่ไปบนกันไม่อยู่จะรอดอคิดว่าจะรอดคิดว่าจะรอด คิดว่าจะรอดโหได้ไงอ่ะโอ้โหรีบจบยังเร็จอ่ รวก่อนพี่เจ้ครับล่างไหวป้งนะโอค คบด้แล้วครับมานาหมดแล้วครับได้แล้ครับเฮ้ยเอาไปได้ตัวหนึ่งโอ้โหสุดยอดไม่ได้เล่นแครี่ครับลำบากจริงเฮ้ยโอ้โหขอนูเขาเป็นไซยอนี่ผมไม่รู้ชื่ออะไรครับผมเรียกป็นไซอนก่อนคือตีสนยังไงโอ้โหจบ ้ยยยังไงครับทำอะไรได้ได้แล้วยังไงต่อใครรู้ก็ช่วยเมนหน่อยนะครับผมนี่อะอะ๋อออกแล้วโพไซดอนแจว๋วน่าจะอึดอยู่นะครับเนี่ยเคเย็บเคเว็บจะตาย อูเนาะไม่น่เลยโอ้โหวจังโอโหตายอย่างนี้ตายหวังนูเขาเริ่มมีของแนะล้วด้วยำปาก แต่แต่จริงเราก็ยังไหวยอยู่แต่ไว้พวกตันกันไหวแบบอนนี้ของผมตัดแล้ว đây bọn nó học mình đều biết đâu kêu giác là mấy อะไกันสามครับผมเอาโอ้แล้วไปอะไรตรงนั้นล่ะโอ้โห,โหนิดเดียวเกมมันไม่น่าจะตึงขนาดนี้ครับจบ,บได้แล้วเพื่อนเป็นผมมาแล้วครับยังไงอย่ายึดเยื้อ,อย่า ถ้าคิดเหตน่าเล่นกันนะตรงเนี้ยยังไงมาแล้วมาแล้วเพื่อนโอ้โหฟันกันโดนเนีย้ยโดนดึงข้าบป้อมยังไงตายไปหนึ่งตายไปอีกสองโอ้โหพึงหลอดเริ่มแล้วครับเริ่มมีกลิ่นแปลกๆพิกขึ้นมาในหาน ยังไงยอดไปครับชนะเรียบร้อยเอ้าฝั่งนู้นได้แต่แล้วยังไงแล้วยังไงเพื่อนทีเดียวเออยอดเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะไปด้วยเพื่อนไปไปไปรีบจบรีบจบ ไม่ตายใช่ไคจบๆโอเค,ป,อเคอปิดล็อกเสร็จต้องขอาไทยได้ครับที่สุดกว่าจบงานอเอะไรหวัวไก่โอเคครับชนะทีได้ โอ้ยดาวนะโอ้โหโอ้โหขึ้นขนาดนี้โอเคครับผมสกอร์โดยรวมก็อยู่ที่45ต่อ25นะครับฟังผมผมคิวไป26นะผมตุอยไป5นะครับอสิ26ครับผม โ okay. อเคแล้ววัน้พีโอเคครับทุกท่านหากท่านชอบอ,กกอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไ i ร์ด้วยครับกดไลค์ทีมตัดไปพวกแลวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ